แถวตรง หน้ากระดานเรียงหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
กูพระท่านบอกให้สูนับ
โอ้ยเบิ่งดูพุ่นตั้งแต่เป็นครูใหม่มานี่สอนลูกเสือเด็กน้อยนี่จริงจังขนาดม่วนกุ๊บ
บ่ว่าแล้วนี่ จักหน่อย4 โมงแลงแม่นบ่เราก็สิไปสีดฟาดโกอยู่สวนบักทั่วข่อยพุ่นน่ะ บาดนี้บ่แล้วเด้ ค่ำจักหน่อยไปขายตำบักหุ่งซอยเมีย เสาร์อาทิตย์ เปิดขายก๋วยเตี๋ยวอีก
โอ้แล้วล่ะแข็งแรงดีเนาะอ้ายนี่เนาะ
บ่แข็งแรงจังได๋ เรากินน้ำสาหร่ายแดงของบุญมาเป็นดวงตัว
แม่นบ่
0856471234ส่งฮอดบ้าน
โอ้ปานนั้นติ
จ้า
เอาหัวแถวนับหนึ่ง
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
บ่เป็นหนึ่งจังสั้นให้แต่หัวแถวนับแหม
ผมหัวแถวครับ
ผมก็หัวแถวครับ
ผมก็หัวแถวครับ
สรุปสูหัวแถวเบิดบ่นี่
ครับ
ตะกี้เราก็เป็นภารโรงนั่นล่ะจำปี เราล่ะสอบเป็นครูได้
จักหน่อยเราก็สอบเป็นผอ.
เออจองแล้ว
เจ้ามีคู่แข่งแล้วไปเช้าเมื่อข้างในพุ่นเฮา
ไป
เอากิจกรรมต่อไปครูสิพาร้องเพลงลูกเสือนะ เคยฟังกันมาเคยซ้อมกันมาแล้วสุคนเอา ลูกเสือเขาไม่จับมือขวายื่นซ้ายมา
ชัยโยชัยโย
ว้ายอย่างของมึงวะ มันบ่แม่นแบบซี่เอาไหม ลูกเสือเขาไม่จับมือขวายื่นซ้ายมา
ขอเงินแน่ครับ
มันบ่แม่นบักฝรั่งเนาะเอาบักแซม ลูกเสือเขาไม่จับมือขวายื่นซ้ายมา
จับไม้แกงขี้
ว้าย สีมาไม่แกล้งขี่จังไดบักแซม สอนตั้งแต่ป.1 จนฮอดป.6 ยื่นซ้ายมาจับมือกันมั่น เข้าใจบ่
ครับผม
เตรียมตัวไว้อาทิตย์นี้ครูสิพาเดินทางไกล เข้าค่ายพักแรมลูกเสือเฮานี่ละ เตรียมตัวให้พร้อม ที่สำคัญถ้าเกิดอุบัติเหตุถ้าเกิดว่ามีงูกัดจังสิ วิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเฮ็ดจังไดกาย
เอาผ้าพันคอมารัดเพื่อบ่ให้พิษวิ่งเข้าสู่หัวใจครับ
เก่งมากสุดยอดเอาตบมือให้หมู่ด้วย บักกายเขาท่าหมอนี่ เก่งบักกายนี่ ฝรั่ง ถ้างูกัดขามึงเสียจังได
ใส่ผ้าพันคอรัดที่ต้นขาครับ
โอ้ฝรั่งสุดยอดมึงนี่ บักแซมมึงมานี่ ถ้างูกัดที่เอวทำยังไง
ตายเขารอครับ
ว้าย สิมาตายคอรอจังได้บักแซม มึงก็เอาเสือกรัดอยู่เอวนี่เพื่อบ่ให้พิษแล่นเข้าสู่หัวใจตัว
แม่นบ่ครับ
เออ มันก็ต้องจังสั้นตัว เพื่อป้องกันพิษบ่ให้แล่นเข้าสู่หัวใจ บักกาย คันงูกัดหน้าผากมึงเฮ็ดจังได
ใช้เชือกรัดคอ เดี๋ยวดึงแน่นๆครับ
ว้าย
ตายเบิดหมู่ เป็นตาผ้าสูไปเข้าค่ายพักแรมบ่นี่ สิรอดบ่เอาแถวตรง เลิกแถว
ขวาหัน
เอา โอ้ยกูยากใจน้ำครูประจำชั้นกูเด้ โอ้ เบิดโรงเรียนก็มีสู3คนนี่ล่ะ กูสิบ่ได้สอบพันโลงใหม่บ่น้อสอบหัวมันบ่พอนี่